รักไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจ
อ่ะเบาๆนะคะเบาๆนะคะถอยมาค่ะถอยมาค่ะมาค่ะอีกนิดค่ะอีกนิดค่ะ ค่ะค่ะมาอีกค่ะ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 พ่อ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
มาเลยนางจี
มาฉันหนัก
โอ้ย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 เดี๋ยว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 นางจี
อ่า
ค่อยๆสิ คุณพี่คะ
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปสำรวจข้างบนเลยอะค่ะแต่ในเว็บเนี่ยลงข้อมูลไว้ว่ามีสี่ห้องนอนใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะสี่ห้องนอนสามห้องน้ำและอีกหนึ่งห้องเก็บของอยู่ด้านล่างค่ะ
ดีเลยค่ะ
ค่ะมีอะไรพี่ช่วยไหมคะ
อ๋อ
มีค่ะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
สี่ห้องนอนอ่ะ
เต็มที่ค่ะไปค่ะ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่บ้านแสนสุขค่ะ
เย้
ไปเร็วค่ะ เอ้ยเดี๋ยว คุณน้อง นี่ถ้าปวดท้องเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะคะ
คุณพี่คะ
ฮะ
คือยายสุดเนี่ยมันไม่ได้จะไปเข้าห้องน้ำหรอกค่ะ
เอ้า
แล้วมันรีบแจ้งขึ้นมาทำไมอ่ะ
ได้สุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยน้อง
เดี๋ยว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 
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะเด้ ฉันรู้ละที่แกรีบขึ้นมาเนี่ยเพราะแก จะมาเลือกห้องก่อนใช่ไหม
ก็ฉันมันสวยเลือกได้ เฮ้ย เฮ้ย ห้องนี้เล็กสุดเลยอะ ฉันเอาห้องนี้
ห้องนี้ของฉัน
เฮ้ย นางจี
เออห้องนี้ฉันเอา
อืม ฉันเอาห้อง ห้องนี้ของฉันอยาก นางวอน
โอ้โห อุตส่าห์วิ่งขึ้นมาเลือกห้องเป็นคนแรกสุดท้ายกลับไม่ได้เลือกซะงั้น
ไอ้บ้า
เฮ้ยห้องใหญ่ป่ะห้องใหญ่มากห้องใหญ่ป่ะ
โอเคอ่ะ
โอ้
ไอ้พวกบ้า
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวเจ้าลืมพี่หมดจะจะจะ
นี่นี่นี่ โอ้โหนี่แต่งตัวอย่างนี้ไปขับรถทัวร์เหรอ
อะไรวะ <laughs> พุทธมณฑลสายสี่ถนนตกบ้าแล้วเฮ้ยเล่าอะไรของแกวะ
นี่นี่แก แกว่าฝาแฝดเนี่ยเขาจะสื่อถึงกันได้ไหม
โบราณเนี่ยเขาว่าไว้แบบนั้นแล้วเธอจะทำไม
อืม
อ๋อ ป้า ก็ก็หมู่เนี้ยสิคุณพัดนะฝันถึงคุณพงษ์ทุกคืนเลยนี่ป้าป้า ป้ากับพี่นี่ว่าเขาเออ
ว่าเขาฝันว่าคุณพงษ์ตายเหมือนที่คุณพัดฝันไว้ เออ คิดเหมือนกันเลย
เนี่ย หยุดพูดเรื่องอัปมงคลเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะ
คุณพงษ์เนี่ยอาจจะติดธุระยังมาไม่ได้ก็ได้ อีกไม่นานก็กลับมาเอง ถ้าใครพูดเรื่องนี้อีกฉันจะให้คุณดนูไล่ออก
โอ้โหป้าแรงไปป้า
เบาๆไปสิ
ครับครับ
อืม
อุ๊ยเออสงสัยจะมีคนมางั้นเดี๋ยวนกไปดูก่อนนะคะ
อืมไปเลยไป อือหือ
อุ้ยสงสัยจะมีคนมาคนมาเยอะแยะด้วยเดี๋ยวผมไปช่วยนกดูก่อนนะ
ไป
ป้าน้อยค่ะป้าน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่พัดค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ะ
เฮ้ยเฮ้ยกอล์ฟเจนนี่เออ
ดีเลยค่ะดีเลยคุณก๊อฟกับคุณเจนนี่มาก็ดีแล้วล่ะค่ะจะได้มาเล่นเป็นเพื่อนคุณพัดอ่าไหนให้ป้าน้อยดูสิคะว่ามีอะไรมาเล่นกับคุณพัดบ้าง
เอาตุ๊กตามาค่ะแต่มันไม่ย้อมพูดต้องให้พี่พัดซ่อมให้ก่อนถึงจะเล่นได้ค่ะก็เอาหุ่นยนต์มาครับ
โอ ค่ะค่ะค่ะ
แต่มันเสียต้องให้พี่พัดซ่อมให้เหมือนกัน
โอ้
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซ่อมให้ทั้งสองตัวเลย
เออ
เย้
อย่างนั้นประเดี๋ยวป้าน้อยจะไปเอาเครื่องมือที่สำหรับซ่อมตุ๊กตากับซ่อมหุ่นยนต์มาให้นะคะแล้วคุณคุณอย่าชวนกันซนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมานะคะ
คุณพ่อคุณแม่เล่าให้เจนนี่ฟังว่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่พัดขึ้นสวรรค์ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะเจนนี่ยังไม่ขึ้นสวรรค์เดี๋ยวเจนนี่จะอยู่เป็นเพื่อนพี่พัดเองค่ะ
เจนนี่ไม่ต้องอยู่หรอกก๊อฟอยู่เองเพราะพี่พัดไม่ชอบเล่นกับเด็กผู้หญิง
ไม่จริงถ้าพี่พัดไม่ชอบเล่นกับเด็กผู้หญิงพี่พัดก็คงไม่ซ่อมตุ๊กตาให้เจนนี่ตั้งแต่ห้าขวบจนตอนเนี้ยเจ็ดขวบแล้ว
พี่พัดก็สงสารเลยซ่อมให้แต่พี่พัดชอบเล่นกับเด็กผู้ชายมากกว่าเพราะพี่พัดเล่นกับพี่พงษ์มาตั้งแต่เด็กแล้วพี่พงษ์ก็เป็นผู้ชายเหมือนก๊อฟด้วย
อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะคะ
พัดคิดถึงพี่พงษ์อะ
โธ่คิดถึงก็โทรบอกพี่พงษ์ให้มาหาสิครับ
ลุงดนูบอกว่าพี่พงษ์ขึ้นเครื่องบินมาหลายวันแล้วแต่ ยังกลับมาไม่ถึงบ้านเลย ไม่รู้ ไม่รู้พี่พงษ์ไปไหนไม่รู้พี่พงษ์ไปไหนอะ
อาจจะหลงทางก็ได้นะคะ
ผู้หญิงเนี่ยคิดอะไรได้โง่เง่าอย่างที่พ่อบอกจริงๆพี่พงษ์ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วจะหลงทางได้ไง
ทำไมจะไม่ได้พี่พงษ์ไปอยู่เมืองนอกตั้งหลายปีอาจจะจำทางกลับบ้านไม่ได้ก็ได้
เออ ใช่สิ ไปหาลุงลุงสิทธิ์กันไปไปหาลุงสิทธิ์กันเร็วเร็ว ทางนี้ ไป
มาแล้ว
ทานน้ำหวานกันซะเด็กๆจะได้หลับสนิท จะได้ไม่ต้องหนวกหู
ลุงสิทธิ์ใส่ยานอนหลับ
ลุงสิทธิ์ล้อเล่น เด็กๆมานี่มานี่มา
ลุงสิทธิ์ครับพัดอยากจะชวนลุงสิทธิ์ไปตามหาพี่พงษ์กันครับ
เออคือเอ้าแล้วจะไปตามหาที่ไหนนะครับ
เออไม่รู้สิแต่เจนนี่บอกว่าที่พี่พงษ์ยังไม่กลับมาเพราะว่า พี่พงษ์อาจจะหลงทางพัดก็เลยอยากจะชวนลุงสิทธิ์ไปตามหาพี่พงษ์กันครับ
โอ้
ไปเร็วครับไปเลยครับ
คุณพัด
วางลงเลยครับ
เดี๋ยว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 คุณพงษ์นะครับติดธุระครับ ที่เขาไม่ได้มาเนี่ยเพราะว่าเขายังไม่ได้กลับจากอเมริกา ไม่ได้หลงเหลิงอะไรหรอกครับ
นะคะคุณพัดขาคุณพัดรออยู่ที่นี่ละค่ะเดี๋ยวคุณพงษ์ก็กลับนี่เห็นไหมคะมีขนมกับขนมแล้วก็น้ำแดงด้วย
เด็กๆตามมาตามมาเดี๋ยวไปเจอที่สระว่ายน้ำ
ไปค่ะเร็ว
พี่พงษ์ยังไม่มาจากอเมริกาไม่ได้หลงทางซะหน่อย
แต่ลุงดนูบอกพี่ว่า พี่พงษ์ขึ้นเครื่องบินมาแล้ว
พี่พงษ์หลงทางแน่ๆแต่ลุงสิทธิ์กับพี่นกที่โง่ๆเหมือนก๊อฟว่าผู้ใหญ่หลงทางไม่ได้และคิดว่าพี่พงษ์ยังไม่กลับมา
แต่ ถ้าลุงสิทธิ์กับพี่นกคิดแบบนั้น ใครจะพาพี่ไปตามหาพี่พงษ์ล่ะ
เจนนี่พาไปเองค่ะ
ลุงสิทธิ์พี่นกป้าน้อยไม่ยอมให้เจนนี่พาพี่พัดออกจากบ้านหรอก
โอ๊ยแล้วจะไปบอกพวกเขาทำไมเล่า
จริงหรือปลอมแต่ใจมันยอมยอมฟังทุกที